สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ ครับ วันนี้มีจดหมายจากจากคุณ มอม้าครับ ถามมาว่า พี่ทำทำไมถึงเลือกมาทำทำเรดิโอเพราะใครล่ะครับ อ๋อ ก็เพราะว่าผมดูจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า มาครับ เหมือนเขาทำเรดิโอครับ จากแล้วก็อีกคนนึงจากจดหมายที่สองอ้อขอบคุณมากครับกับแฟนอาร์ตที่คุณส่งมาให้ครับ ขอบคุณครับ น้องชอช้างครับ ขอบคุณครับ งั้นเอาเราเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอ่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ โอเค เรามาดูประวัติความเป็นมากันเถอะครับอ่าสร้างขึ้นเมื่อพศสองสี่แปดสอง ในสมัยรัชกาลที่แปดเพื่อเป็นที่ระลึกใน ในการที่คณะราษฎรปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาสิทธิราชมาระบอบประชาธิปไตย กรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบโดยเน้นรูปแบบสถาปัตยกรรมให้แสดงออกถึงความหมายของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง คือปีกสูงจากพื้น ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เมตร แล้วก็และพื้นที่รัศมียาว ยี่สิบสี่ เมตร มา หมาย หมายถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ซึ่ง เป็นการวันเปลี่ยนแปลง การปกครองผ่านรัฐธรรมนูญสูง สาม เมตร หมายถึงเดือนสามแห่งปี คือเดือนมิถุนายนปืนใหญ่ สิบห้า กระบอก หมายถึงพศสองสี่เจ็ดห้า ซึ่งเป็นปี เปลี่ยนแปลงการปกครองพระขรรค์หกเล่ม หมายถึงนโยบาย หก ประการในการปกครองประเทศ ของคณะราษฎรและปูนปั้นรูปบุคคลต่างๆ แสดงให้ถึงเหตุการณ์ในคณะ เกิดการ เปลี่ยนแปลงโดยราษฎรครับ ที่ตั้งกลางสี่แยกถนนราชดำเนินกลางตัดกับถนนบ้านดินสอ แขวง บวรนิเวศ เขตพระนครกรุงเทพมหานครนะครับ ลักษณะทาง ทางสถาปัตยกรรมที่สำคัญคือตัวพาน รัฐธรรมนูญเป็นทองสำริดมีปืนใหญ่ เจ็ดสิบห้า กระบอก ฝังปากกระบอกลงดินโดยรอบอนุสาวรีย์พี่มีพระขรรค์หกเล่ม ติดอยู่กับประตูป้อมทั้งหกด้าน ภาพบุคคลเป็นปูนปั้น แบบนูนสูงประกอบติดฐานล่างของปีกทั้งสี่ ทั้งสี่แสดงประวัติคณะราษฎรการเปลี่ยนแปลงการปกครองอนุสาวรีย์ ประดิษฐานอยู่บนลานวงกลม ลดหลั่นหลั่นเป็นขั้นๆที่ด้านฐานด้านนอกครับ ของปีกทั้งสี่ก่อปูนเป็นอ่างน้ำพุเหนืออ่างสร้างเป็นรูปพญานาคพ่นน้ำลงในอ่างอีกชั้นหนึ่ง อาณาเขตทิศเหนือจรดถนนประชาธิปไตย ทิศใต้จรดใต้จรดถนนบ้านดินสอ ทิศตะวันออกจรดถนนราชดำเนิน ทิศตะวันตกจรดถนนราชดำเนินกลาง โอเค ประวัติก็ประมาณแค่นี้นะครับ อ้าวตอนนี้เราต้องตัดเข้าช่วงเพลงนะครับ เราค่อยไปเจอกันอีกสักพักนะครับ ช่วงเพลงมา
Way down in Louisiana, down in New Orleans, way back up in the woods among the evergreens, there stood a log cabin made of earth and wood, where lived a country boy named Johnny B. Goode, who never ever learned to read or write so well. He could play a guitar just like he's ringing a bell. Go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, go, go. Johnny B. Goode. He used to carry his guitar in a gunny sack and sit beneath the trees by the railroad track. The engineer could see him sitting in the shade, strumming to the rhythm that the driver made. And people passing by, you know, they stop and say, oh my, that little country boy sure can play. Go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go, go. Johnny be good. Go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Johnny be good. Well, his mama told him one day you will be a man, and you will be the leader of a big old band. And people gonna come from miles around to listen to you play till the sun goes down. And one day maybe your name gonna be in lights, saying, Johnny be good tonight. Go, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go, go. Johnny be good.
Oh, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go, go.
เมื่อกี้เป็นเพลง Johnny B. Goode จาก Chuck Berry นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดจากเรื่อง Back to the Future นี่แหละ อ่า เรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยครับ วันนี้เราจะพูดถึงวังบูรพาอีกที่หนึ่งของของสองสี่เก้าเก้า ย้อนรอยเก่ากันหน่อย ย่านวังบูรพานั้นสมัยก่อนวังบูรพาภิรมย์เป็นวังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัว พระจุล สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้สร้างขึ้นพระราชทานสมเด็จพระ สมเด็จพระเจ้าวงเธอเจ้าฟ้า ภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดชนะฮะ ตั้งแต่พศสองสี่หนึ่งแปด หลังจากสมเด็จพระเจ้าวงเธอกรมพระยาภานุพันธุวรเดชเสด็จ ที่วงคตในปีพศสองสี่เจ็ดหนึ่งครับ อืม ถ้าผมจำไม่ แล้วขอข้ามไป อีก แล้วก็ หลังจากนั้นเมื่อปีสองสี่เก้าห้าทายาททราชสกุลภานุพันธ์จึงได้ขายวังบูรพาให้กับเอกชนคือนายโอสถโกสินทร์ในราคา สิบสองล้านสองหมื่น บาทสมัยนั้นคงน่าจะแพงมากเลยนะครับมีการรื้อวัง ออกเพื่อสร้างเป็นศูนย์การค้าและโรงภาพยนตร์แห่งสามแห่งคือโรงภาพยนตร์ Kings โรงภาพยนตร์ Green และโรงภาพยนตร์โรง โรงภาพยนตร์ อ่าแกรนด์ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่สามสิบมกราคมพศสองสี่เก้าเจ็ดเมื่อรวมกันกับตลาดมิ่งหมิ่งเมืองปัจจุบันปัจจุบันคือศูนย์การค้าดีโอสยามพลาซ่า
อ๋อ ไม่ใช่ตรงนั้นเหรอ
และโรงพยาบาลภาพยนตร์คือ อีกแห่งหนึ่งคือศาลาศาลาเฉลิมกรุงที่เรารู้จักกันอีซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีในปีพศสองสี่เจ็ดห้านะครับ จึงนับว่าเป็นย่านนี้เป็นย่านการค้าที่ใหญ่ที่สุดในสมัยนั้นในช่วงสองสี่เก้าเก้าถึงสองห้าศูนย์ศูนย์ย่านนี้ได้กลายเป็นแหล่งชุมนุมของวัยรุ่นหนุ่มสาวทันสมัยในรัฐบาลยุคเก้าสิบเป็นโกหลังวังซึ่งหมายถึงวังบูรพานั่นเองนะครับ ทุกวันนี้ศูนย์การค้าและภาพยนตร์โรงภาพยนตร์เหล่านี้นั้นล้วนเลิกกิจการไปหมดแล้วแต่ย่านดังกล่าวยังคงเป็นที่รู้จักในชื่อว่าวังบูรพา เริ่มแรกจุดเริ่มต้นการเดินทางของเรานั้นคือศาลาศาลาเฉลิมกรุงหรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าโรงมหรสพ หลวงศาลาเฉลิมกรุง หรือเรียกสั้นๆว่าเฉลิมกรุงนั่นแหละครับเป็นโรงมหรสพหลวง อ่าโรงมหรสพหลวง ตั้งอยู่ริมถนนเจริญกรุงแขวงบูรพาภิรมย์นะฮะที่กรุงเทพนะครับ เดิมเดิมที่เป็นโรงพยาบาลติดตั้งเครื่องปรับอากาศศาลาเฉลิมกรุงในวังในวางศิลาฤกษ์โดยพระสมเด็จพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองสี่เจ็ดสามและเปิดฉายภาพยนตร์ครั้งแรกในปีสองสี่เจ็ดหกโดยมีมหามหาภัยใต้ทะเลเป็น ภาพยนตร์ปฐมทัศน์นะครับแต่สมัยนั้นน่าจะดีน่าจะดังน่าดู จุดเด่นของโครงสร้าง ศาลาเฉลิมกรุงไม่ได้ ใช้ผนังเปิดเป็นตัวรับน้ำหนักแบบสถาปัตยกรรมไทยแต่ใช้โครงสร้างภายในรับน้ำหนักแทนโดยรอบห้องโถงใหญ่กลางจะแบ่งเป็นห้องเล็กห้องน้อยเพื่อใช้ผนัง ใช้ผนัง อืมใช้ เอ่อแป๊บนึงครับใช้ ใช้ผนังนะครับ ด้วยเหตุนี้ห้องโถงใหญ่ของศาลาเฉลิมกรุงจึงจะกว้างขวางยังมีภาลัยชั้นบนยื่นออกมาหนึ่งในสามของพื้นที่นะครับ นั้นเรามาดูอีกจาก เราดูอีกดีโอสยามพลาซ่านะครับเดิมทีเมื่อก่อนตรงนี้เป็นตลาดมิ่งเมืองซึ่งครอบคลุมพื้นที่ประมาณสิบสี่ไร่ ล้อมรอบด้วยถนนสายพาณิชย์เก่าแก่ถึงทั้งสี่คือเจริญกรุงบูรพาพหลยศและตรีเพชร ดีโอสยามพลาซ่าเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่สูงห้าชั้นสร้างขึ้นในรูปสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่ห้าที่ผสมผสานความเป็นไทยและศิลปะตะวันตกเข้าด้วยกันอย่างงดงามและโดดเด่น ภายในอาคารแห่งนี้ได้จำลองบรรยากาศของตลาดมิ่งเมืองในอดีตเข้าไว้โดยร้านค้านานาชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านค้าผ้าชิ้นและชุดตัดสำเร็จหลายลายสีสัน หลายรูปแบบที่สวยงามแปลกตา นับสิบสิบล้านล้านร้านขนมไทยอาหารนานาชนิดสำหรับสุภาพสตรีผู้นิยมเครื่องประดับล้ำค่าอาทิเพชรพลอยและทองรูปพรรณฝีมือประณีตสวยงามสามารถเลือกชมสินค้าได้ในร้านค้าอัญมณีชื่อดังนับสิบล้านนอกจากนั้นประกอบด้วยร้านปืนศูนย์พระเครื่องศูนย์ขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านานาชนิดและศูนย์ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ เดินไปอีกฝั่งพบกับห้างในห้างไนติงเกิลโอลิมปิกจุดเริ่มต้นจากร้านค้าเล็กๆในย่านวังบูรพาจนกลายมาเป็นห้างสรรพสินค้าเจ็ดชั้นที่มีอายุยาวนานมากกว่าเจ็ดสิบปี ยังคงเปิดกิจการว่าเป็นแหล่งรวมสินค้านำเข้าจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเครื่องเขียนเครื่องดนตรีอุปกรณ์กีฬาเครื่องสำอางน้ำหอมและเสื้อฟ้าเสื้อผ้าแฟชั่น ถือเป็นห้างที่ทันสมัย ครบครันที่สุดแห่งหนึ่งในยุคนั้นตามสโลแกนคลังเครื่องกีฬาราชาเครื่องดนตรีราชินีเครื่องสำอาง เดินมุ่งหน้าไปตามถนนตรีเพชรเข้าสู่วิทยาลัยเพาะช่าง แหล่งเรียนรู้ศิลปะการช่างของไทย สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาลัยเขตเพาะช่าง เป็นวิทยาลัยวิทยาเขตที่จัดการศึกษาวิชาศิลปะและหัตถกรรม โดยเฉพาะแต่เดิมวิทยาเขตเพาะช่างได้รับพระราชทาน พระราชทาน พระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยพระบาทสมด้วยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีกระแสรับกระแสพระราชดำริทรงห่วงใยในศิลปะการช่างของไทย จะถูกอิทธิพล จะถูกจะถูกอิทธิพลของศิลปะ วัฒนธรรมต่างชาติโดย เฉพาะศิลปะวัฒนธรรมวัฒนธรรมตะวันตกที่แพร่หลายเข้าครอบงำอาจถึงคราวเสื่อมสูญได้ จึงมีพระราชประสงค์ทำทำนุบำรุงศิลปะการช่างของไทยให้พัฒนาถาวรสืบไป อืม ออกเดินทางตามไปตามถนนจักรพรรดิผ่านสะพานเจริญชัยไปตามถนนมหาราชเข้าสู่ ย่านเก่าตลาดท้ายวัง ตลาดเก่าของชาววังยาวไปจนถึงท่าเตียนที่เคยเป็นย่านการค้าใหญ่ตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์เดินผ่านสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อาทิปากคลองตลาดโรงเรียนราชินีมิวเซียมสยามท่าเตียนหลายอย่าง ซึ่งสมัยก่อนนั้นเป็นตลาดท้ายวังที่ใหญ่แต่ปัจจุบันถือเป็นแหล่งสำคัญของสถานที่หลายที่เช่นกัน ในที่สุดเดินเพลินสำราญใจพร้อมเรียนรู้ประวัติศาสตร์เก่าๆไปแล้ว หลังจากนี้ก็ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ปีกลางหางไปไม่มีวันแผ่วปลายแต่แรงรักทะยานโลดไปแม้จะสาหัสจะหนักหนาก็จะไม่ท้อไม่ท้อแต่จะขอเดินหน้าไปปีกลางสู้ลมไม่มีวันแผ่วปลายด้วยเป้าหมายคือเธอนั้นมั่นคงไปด้วยแรงส่งสุดหัวใจ โอ้ เย่ ปีกลางหางไปไม่มีวันแผ่วปลายด้วยแรงรักทะยานโลดไป แม้จะสาหัสจะหนักหนาก็จะไม่ท้อไม่ท้อแต่จะขอเดินหน้าไปปีกลางสู้ลมไม่มีวันแผ่วปลายด้วยเป้าหมายคือเธอนั้นมั่นคงไปด้วยแรงส่งสุดหัวใจ โอ้ my love.